โคตรเท่เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax แล้ววันนี้เรามาอยู่เกม Dead Space 2 ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับก็มาต่อจากเมื่อวานกันเลยนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่าผมนี่ก็ เริ่มเซียน นะในการเล่นเกมนี้นะนี่กดดูว่าเราต้องไปที่ไหน ปึ๊บปั๊บเก็บของนะปึ๊บปั๊บเก็บของนี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ เอายิงได้ด้วย ที่เราต้องไปก็คือตรงนี้นะ เปิดไปเลย โอเค นี่เราจะไปไหนวะเนี่ย เรากำลังขึ้นลิฟต์นะครับโอ้ แชท no อะไรอีกแล้วเนี่ย อ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ เฮ้ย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  เอาชิบหายแล้ว ช่วยอะไรได้เนี่ยช่วยอะไรไม่ได้นะกู ก็อยากจะช่วยอ่ะ เฮ้ยใครเรียก ใครเรียกกูเอ้า มึงไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
It's the drugs, Isaac. They gave us drugs to make us forget.
ฉันจะบอกนายนะไอ้เซ็ก
But it's all coming.
นายต้องรีบมาหาฉัน ฉันอยู่อีกฝั่ง
Isaac!
ไอ้เซ็กนายต้องเชื่อฉัน ฉันต้องไปแล้ว ชิด ยิงทีเดียวกระเด็นครับ ไปทางไหนตรงไปเลยแน่ รู้สึกว่าเจอของครับ เช็คของ หิวของฮะหิวของ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหิวของ เฮ้ยมีใครอยู่ในนี้ ชักลูกแป๊บ พร้อมบวกแล้วมา อะไรจะมาก็มา เฮีย ตกใจ เติมลูกแป๊บ อันนี้เป็นปืนเจวลินนะเป็นปืนหอก ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่แรงมาก นี่แน่เอาของมานี่ เราเดี๋ยวในนี้มีอะไรปะเนี่ยทำไมมันมี เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆสหาย ว่าแล้วมันต้องมีของมีตังค์นะบอกเลยว่าการที่เรามาแวะอย่างเงี้ย จริงอยู่ที่มันไม่เกี่ยวแต่ว่า เดี๋ยวดิคุยกันก่อนไหม ฮะ วิ่งใส่อย่างเดียวเลยแน่ เอาขยะปาใส่มัน เอาละครับพร้อมจะไปต่อหรือยังครับท่านผู้ชม ต้องไปทางนี้นะ เฮ้ยเจอของ เปิดไม่ได้ ไอชิบหายกูต้องเข้าไปข้างในนะเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็น ปืนนี้บอกเลยว่าเป็นปืนที่แรงมากครับเป็นปืนหอกฮะ แบบว่า ติดตัวแบบว่า ชิด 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 มีอีกไหม มีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนอะ มองไม่เห็นอะ เชี่ยกูมองไม่เห็น โอ้มองไม่เห็นอะ เติมลูกแป๊บนะ เอ้ยเชี่ยโอ้โหเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเนี่ย หมดยัง โอ้โหยังจะมีมาอีกเหรอ ได้ดิ ได้ดิได้ดิ ได้ดิ ผมจัดการมันเนี่ยผมต้องใช้ตัวละ2 นัดเลยนะถึงจะฆ่าได้ นี่ขนาดว่าเป็นเจวลินนะเนี่ย แต่ก็ได้กระสุนคืนมาครับ โอ้โห กูตีธรรมดาทำไงทุบอย่างนี้เลยใช่ไหมทุบมันเลยทุบมันเลยทุบมันเลย โอเคเราต้องไปทางนี้นะ ส่วนตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร ผมว่าน่าจะหยิบชิ้นส่วนมาใช้ปลาใส่อะไรได้ โอเคไม่มีอะไรนะครับไปต่อเลยนะ นึกว่ามีอะไรให้เก็บอะไรอย่างนี้ ต้องชักลูกโอ้โหเต็มไปด้วยเลือดนะปืนนี้ โอเค เราต้องไปทางนี้นะอย่าสนใจเสียงกรีดร้องฮะ ถ้าเราอยากจะรอด โอเค เอาต้องเข้าไปนี่เหรอ ตรงนี้มีของเฟ้ย เอาละครับต้องขึ้นลิฟต์นะครับผม นี่เราอยู่ในอาคารตึกใช่ปะ คือตอนแรกผมก็คิดว่าผมอยู่ในยานซะอีก โอเค เปิดลิฟต์ นี่เราจะขึ้นไปชั้นไหนเนี่ย
There are necromorphs everywhere.
ตอนนี้ฉันอยู่ ในลิฟต์นะ
Is the entire sprawl infected?
โอเคไหมฉันกำลังขึ้นไป
How this happen?
ที่ชั้น
The marker was destroyed, Dana. I destroyed it.
นี่เราลงมาชั้น
You destroyed a marker, Isaac.
5 เราจะลงไป ชั้น 1 ใช่ปะ
Tiedemann built another one.
คือเมื่อกี้ลิฟต์มันค้าง
On this station?
นะครับ เมื่อกี้ลิฟต์มัน
Why?
It's powerful alien technology.
เขียน อะไรภาษาบาลีอะเนี่ย
Tiedemann wants that power.
คือมาถึง ชั้น 1แล้วครับลงมาแล้ว
Get to the tram.
ครับ
It'll take you to the Cassini Tower's transport.
เดี๋ยวผมชักลูกก่อนแล้วกันนะ
Dana? Damn it.
โอเคปืนนี้ใช้ได้5 นัดนะ ปืนนี้ปืนกลนะครับบอกเลยว่าปืนนี้ใช้ได้ดีเหมือนกัน ผมขอ save ก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานนะ โอเค เอาละฮะ กูต้องไปไหนต่อบอกทางดิ เฮ้ยได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะ ใช่ปะ ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ครับ โอ้ยน่าสงสารมาก ไอ้เชี่ยได้ยินแบบเสียงกรีดร้องแม่งทำให้ผมขนลุกอ่ะอ้าเอ้ยเอ้ยกูยิงกูยิงกูยิง เชี่ย มาทีหลังบอกด้วยดิ โอ้โหไอ้ห่ามันโผล่มาจากตรงนี้ โอเคครับ พีชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เอาเช็ด อะไรวะนั่นอ่ะ อยู่ดีๆก็มียานโผล่มานะเฮ้ยโอ้ยเช็ดโอ้ no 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 เฮ้ยอย่าใจเย็น ที่นี่นี่ต้องโดนกู ฮะ มาเด้ มีของมากมายให้เราได้เก็บนะ ปืนกลนี่ดีผมบอกเลยปืนกลนี่ดีมาก นะครับ ต้องเก็บทุกรายละเอียดนะของมีเยอะนะ กระสุนกระสุนเพียบ เราต้องเข้าไปในนี้ฮะ เราต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียงใคร เอ้าเชี่ย น้ำเหลืองแตก มาอีกแล้วเหรอ น้ำเหลืองแตกนะน้ำเหลืองแตก ปืนนี่ดีมากเลยถึงแม้ว่า โอ้เชิต ระเบิดใส่กูเติมเลือดก่อน เติมเลือดด่วนเติมให้เต็มเลย น้ำเหลืองแตกฮะ คือผมจะบอกให้ว่าปืนเนี่ยดีคือมัน ถึงมันจะยิงเบาอ่ะแต่ถ้าไปเจอสัตว์ประหลาดที่เป็นแบบนี้นะ แบบว่า โดนจุดสำคัญแล้วมันตายง่ายๆเนี่ยแบบนี้ดีมาก นะครับ ใช่ปืนมันไม่เบาหรอกปืนมันก็แรงนั่นแหละแต่ว่า มันยังเบาไปสำหรับจะเจอกับพวกตัวใหญ่ๆแต่ถ้าเจอกับพวกที่มีจุดอ่อนเนี่ยเราซัดมัน โอ้ shit กูวิ่งเลยกูวิ่งละกูวิ่งละ กูวิ่งละ ฮ่าฮ่า กูต้องไปทางนี้กูไม่สนแล้ว โอ้ shit ปล่อยกูปล่อยกู กูจะไปยังไงวะเนี่ยโอ้ shit โอ้ no no กูเพิ่งเติมเลือดมาไอ้สัตว์ปล่อยกู ไอ้ห่าเอ้ยคนเพิ่งเติมเลือดมา อย่าไปยุ่งกับกูอย่าไม่เร็ว โอ้โหยังจะควักกูอีก คนเพิ่งเติมเลือดมาไม่เห็นใจกันบ้างเลยพวกเนี้ย โอ้โห หลอดเหลืองเลยทีเนี้ย ยาเติมเลือดก็ไม่มีแล้วเนี่ยหมดนะครับหมด ผมว่าปืนนี้เบาไปผมว่าใช้ปืนนี้ดีกว่า เนี่ยใช้ปืนนี้ดีกว่าเนี่ย5 นัดเนี่ย บอกเลยว่าทีเด็ด หลอนศพนะเนี่ย กลัวแบบว่าเดินผ่านมาแล้วเอ้ยได้ยามาแล้ว เลือดเต็มแล้วครับตอนนี้เอาล่ะเรามาแฮกกันดีกว่า ผมรู้วิธีแฮกแล้วนะครับจาก part ที่1เนี่ยผมก็ เรียกได้ว่าเซียน เราต้องหมุนหาไอเนี่ยไอตัวเนี้ย อันสุดท้ายอันสุดท้ายนี่ฮะ เรียบร้อย เราเป็นแฮกเกอร์ระดับ professional โอ้ยรถไฟรถไฟ มาเซ่ โอ้ shit ตายนะ โอ้ shit ยิงสารพิษใส่กูเฉยเลยอ่ะ โอ้ตายตายตาย ได้ตังมานะ โอเค คุณได้ไปต่อ shit ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย คุณได้ไปต่อ เฮ้ย ไอเชี่ยหมดแล้วเหรอเนี่ย ไปไงเนี่ยโดดเลยป่ะ โดดไปเลย โอ้โหจริงจริงจริง ประตูประตูระวังประตู ระวังประตู ลอยเข้าไปเลย ลอยกดอี ก่อไว้ ต้องเปลี่ยนเป็นปืนนี้ จะยิงพวกน้ำเหลืองนี่ใช้ปืนนี้ยิง โอ้ shit บ่าให้ประมาทเกินไปหน่อย อ๋อหัวกูขาดเลยเหรอ เล่นซะกูหัวขาดเลยนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวโอ้โห โหเลือดผมไม่เหลือแล้วอะถึงว่าทำไมผมถึงตาย เฮ้ยได้ยาแล้วเว้ย ได้ยา2 ขวดเลยนะ ได้ตังค์มาด้วย ไป โอ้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  no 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 โอ้โหโอ้กิ้งกิ้ง โอ้ไหลลงมาแล้ว มาอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูโอ้โห อะไรก่อขากูวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ shit ไอ้น้ำเหลืองไอ้น้ำเหลือง โอ้โหไม่ควักกู โอ้ no เปลี่ยนลูกอยู่ใจเย็น เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งควักกู โอ้โหดูมันทำ ปืนกูหมดแล้วกระสุนกูหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ยกระสุนหมด เชี่ย กระสุนกูหมดได้ไงวะ บ้าจริง มันโดดลงไปไม่ได้หรือไงวะ ไอ้ถ้าแบบนี้มันสู้ยากเอาขามาห้อย โดดลงไปดิ ไอ้เชี่ย อ๋อเราดึงอันนี้มายิงก็ได้นะดึงของมายิงเอา เราดึงของมายิงเอาได้อยู่นะ ผมก็ลืมไปกระสุนผมไม่มีนะ โอ้โห อือหือ โอ้โหเชี่ย ปล่อยกูสักทีดิ ปล่อยกูสักที เมื่อกี้ใครวะเมื่อกี้บอสปะ ผมว่าเมื่อกี้น่าจะ no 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 ลบลบ ไอชิบหายวิ่งดีเอกระสุนก็หมด แม่ ยาก็ไม่มีกระสุนก็หมดเอ้า
Dana, I need a new route.
เอาเข้าไป
What happened? I thought we lost you.
จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
Where am I?
How did you end up there?
ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเลยเนี่ย
Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential center.
ช่องเก็บของ ไม่มีของ ไม่มีเลยอ่ะ กระสุนก็ไม่มีเนี่ยได้ยามาแล้ว
Tiedemann has your signal again. Keep moving.
เอายามานี่
You're very important to them, Isaac. Hold tight. I'll contact you soon.
ยาไม่มีนะฮะ โอ้โห เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย ยาไม่มีครับ เลือดเหลืออยู่2หลอดกระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ย ไม่บอกกูอีก กระสุนนี้มีอยู่ประมาณ50นะ กระสุนนี้เหลือ10ลูก ขอเซฟไว้ก่อนละกันนะ โอเค เฮ้ยเงาเงา เงาอะไรเมื่อกี้เงาอะไรเฮ้ยเงาอะไร อย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุก ได้ยามาแล้ว กูไม่อยากจะไปต่อเลยเชี่ย ไปต่อกูต้องเจอแน่ๆ ไป อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค คุณได้ไปต่อ จะเอเบบี ไปฝั่งนู้นนะ นี่มันเป็นโซนเกมนี่หว่า ใช่ป่ะ เออโซนเกมว่ะเฮ้ย เฮ้ยผมมาแถวนี้แล้วผมรู้สึกชอบนะเฮ้ยไอเชี่ยอะไรเนี่ยไอเด็กเป็ด เวนเอ้ย แม่งหลบกูได้ด้วย โอ้โหโอ้โห ไอเด็กเหี้ย โยนมัน ทุบแม่งเลยนั่นแหละ ทุบมันทุบแม่งเลยเด็กเหี้ยเนี่ย ทุบแม่งเลย ทุบมันเลยมันไม่เท่าไหร่หรอกทุบแม่งเลย ทุบเข้ามาตีกูโอ้โห โดนเด็กเหี้ยนะฮะ คือผมจะใช้หอกไม่ได้ถ้ามันมาจำนวนมากเนี่ยคือมันอ่อนมากเราต้องใช้ปืนกล ผมกดเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้นะเมื่อกี้ นี่ได้แล้วปืนกลแค่ มันโผล่มาดิพวกเด็กเหี้ย นี่คือแก๊งเด็กเหี้ยนะ โอ้โหได้มันกอดกูได้ไงเนี่ยเสียเลือดเยอะนะเนี่ย มันเสียเลือดเยอะไอเด็กเหี้ย มึงเข้าใจไหมเข้าใจไหมไอพวกกอลัมไอพวกกอลัม ผมมาเยอะมากอะ ของเยอะเว้ย นี่เป็นอีเวนต์กิจกรรมมะเนี่ย กิจกรรมฟาร์มของนะผมว่าของเยอะจริง ดูดิโอ้โหกระสุนแม่งเพียบเลย กระสุนจากกอลัมอ่ะ
Isaac, you're still alive?
โอ้โหของ เพียบนะ
We can't talk. I think they're tracking our signal.
ตอนนี้เราได้กระสุนมาแบบไม่จำกัดแล้วมั้งเนี่ย
Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones.
โอเค
And the bad ones.
กระสุนเพียบครับ
The more I remember, the more my head hurts.
คุณได้ ไปต่อ
I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac?
โอเค
In him.
ใช่ ผมรู้ผมรู้
I keep seeing his face.
เข้าใจคุณผมเข้าใจคุณ
Tell me.
มันต้องพูดอะไรอีกแล้วกำลังไปช่วย โอ้ยเด็กเหี้ย ยังอยู่อีกเหรอ เด็กๆมักจะอยู่ในโซนเกมกันนะ
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me.
ว่าไงไดน่า
I saw him back at the hospital.
ทางนั้นคืบหน้าอะไรบ้าง
Norman Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him.
ต้องเข้าไปในนี้นะ
He murdered his own wife and child.
ต้องแฮ กเครื่องเพื่อที่จะเข้าไปในลิฟต์นะ ปึ๊บอันที่หนึ่งได้ละ อันที่สองได้ละอันที่สามเร็วเร็วโอเค เกือบไม่ทันนะครับ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ไปเก็บของแป๊บเดียว ไปคุณได้ไปต่อ
Dana, I thought you were routing me to residential.
ไดน่า แล้วฉันต้อง ทำไงต่อเนี่ยฮะ
This looks like a unitology recruitment center.
ฉันหิวข้าว
Am I still on track?
ฉันอยากกินกล้วย
Yes.
yes
There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers.
ถ้าเธออยาก จะกินกล้วย นะเธอต้อง ขึ้นมาหาฉัน ให้ได้ก่อน แล้วก็อย่าลืมเอาถุง ยางมาด้วยแหละเข้าใจไหม
Stay sharp.
ได้เลยมีแรงฮึกเหิมขึ้นมาในทันทีนะ ไดน่าพูดขนาดนี้แล้ว ผมต้องรีบแล้วแหละ โอ้โห shit โอ้โอ้โอ้ no no ดีนะกูเอาเชี่ยแขนกูขาด เฮ้ย กูทำอะไรผิดเนี่ย What the fuck มันไม่เห็นต้องให้ผมกดอะไรเลยไม่เห็นบอกให้ผมกดอะไรเลยเมื่อกี้ แขนขาดเลยเชี่ย โอ้ยเหี้ยไอเด็กเหี้ย โอเค อ๋อต้องล่อมันมาตรงนี้เข้าใจแล้ว อย่าไปฆ่ามันตรง ไอเด็กเหี้ยไอพวกแก๊งเด็กเหี้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะมึงเนี่ย ฮะ แก๊งเด็กเหี้ยของเยอะจริงนะเออได้เลือดได้เลือด โอ้โหของเยอะครับของเยอะ เยอะจนไม่รู้จะใช้อะไรแล้วเนี่ย ไป คุณได้ไปต่อ นี่ผมต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม โอเคสแกนลายนิ้วมือ เติมลูกแป๊บ ผมต้องไปไหนเนี่ยผมต้องทางนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไร บ้าเอ้ย อ้าวมันล็อกว่ะ อ๋อเราต้องมาทางนี้นะฮะ เฮ้ยมาถึง safe zone แล้วนะเนี่ย safe station เราขอ save ไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ chapter ที่3แล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เราจะดูยังไงวะว่าเรามาถึง chapter ที่เท่าไหร่แล้วคือผมงงมากเลย อัปเกรดอะไรวะเนี่ย อัปเกรดสิ่งที่เราใช้อยู่นะฮะ เราอัปเกรดไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยอัปเกรดแบบให้กระสุนมันเยอะขึ้น เนี่ยกระสุนเนี่ย น่าจะอัพกระสุนได้นะผมว่านะ นี่เลย นี่75นัดสุดยอด นี่ผมอัพปืนมา75นัดแล้วนะตอนนี้ ผมโคตรชอบปืนนี้เลย โอ้โห75นัดนี่สบาย โอเคตอนนี้ก็จบ chapter ที่1แล้วใช่ปะ โอเคเอาละครับท่านผู้ชม ไม่ใช่จบ chapter ที่2มาถึง chapter ที่3แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ stream หรืออัดคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็การ stream ครั้งหน้าของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนซุยเกนจุกู้บ๊ายบายและเจอกัน part หน้าแน่นอนครับผมโปรเจกต์นี้รับรองว่ายาวๆนะฮะ โอเคบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันฮะ